สวัสดีครับผม ครับ คือเก่าครับมาพ้อกันอีกคือเก่ากับ อีสานบ้านผือน้อยครับมื้อนี้ก็ มี พระ หลวงพ่อรวยมาให้เบิ่งคือเก่าครับพระงามๆครับ หลวงพ่อรวยรวยเหลือล้นเนาะ หลังจากที่มื้อนั้นให้เบิ่ง เนื้อลมดำครับ ลมดำสี่เหรียญห้าเหรียญครับ มื้อนี้สิ เปิดเนื้อ อัลปาก้าให้เบิ่งนะครับเนาะ เนื้ออัลปาก้า หลวงพ่อรวย รวยเหลือล้นครับ รุ่นนี้ก็ออกมูลนิธินะครับเนาะ มูลนิธิหลวงพ่อรวยนะครับ มูลนิธิครับ หลวงพ่อรวยกับวัดตะโกก็สาขาเดียวกันแหละครับแต่เพิ่นออกในนามมูลนิธิซื่อๆเนาะ มูลนิธิเพิ่นสิเฮ็ดไอ้เพิ่นสร้างไอ้นั่นน่ะ หลวงพ่อรวยองค์ใหญ่เนาะครับ เพิ่นก็เลยออกในนามมูลนิธินะแต่ก็ ที่ รู้มาก็เป็นสาขาเดียวกันนะครับ รุ่นนี้กำลังเป็นที่นิยมอีกรุ่นหนึ่งครับ เป็นรุ่นที่น่าเก็บน่าสะสมครับ บ่ควรพลาดเลยครับรุ่นนี้ อนาคตนี้ ราคาพุ่งแน่นอนครับรุ่นนี้ มื้อนี้สิพาเบิ่งเนื้อ นี่ครับเนื้ออัลปาก้าครับ อันที่รอง ทิชชู่ไว้นี่บ่แม่นหยังครับเพราะว่า กันฝุ่นมันเข้าครับ ฝุ่นมันเข้าแล้ว หลวงพ่อ พระ ที่ สิเข้าไปเฮ็ดให้มัน พระหมองพระมันพระเก่านะครับเนาะก็เลยเอาทิชชู่ อัดฝาหน้าไว้ครับ เดี๋ยวมื้อนี้สิเปิดให้ไอ้ที่ ให้เบิ่งจัก จักองค์ดีเนาะจัก สี่องค์คือเก่าเนาะสี่ห้าองค์ครับ อันนี้ครับนี่ครับเนื้อ หลวงพ่อรวยเนาะมูลนิธิหลวงพ่อรวยออกในนามมูลนิธินะครับเนาะรุ่นนี้เนาะ รุ่นนี้สิ ออกในนามมูลนิธินี่สิ มีไอ้รวยชนะจนนะครับ รุ่นหนึ่งรุ่น มีรุ่น รวยชนะจนแล้วก็เอ๊ะรุ่นหยังนะลืมแล้ว ลืมลืมลืมแต่ว่ามีรุ่นรุ่นหนึ่งคือรุ่นรวยชนะจนนะครับ ไอ้รุ่นพี่ ก็คือรุ่นชนะจนนะครับเนาะชนะจน ชนะจนที่รุ่นที่หลวงพ่อเป็นผู้สร้างเนาะแล้วก็มูลนิธิมาสร้าง ย้อนยุคอีกก็คือรุ่นรวยรวยชนะจนนะครับเนาะสิคล้ายๆกันราคาแรงพอๆกันแหละครับ แล้วก็สิมีรุ่นนี้ครับรุ่นนี้ตามมา ไตรมาสสองครับรุ่น ที่รุ่นที่หลวงพ่อสร้างก็คือไตรมาสห้าเก้าเก้าห้าครับแต่รุ่นนี้มูลนิธิสร้าง เป็น ฉายาเขาก็เอิ้นไตรมาสสองนะครับ มีอีกรุ่นหนึ่งลืมครับ นึกบ่ออกครับเนี่ยมื้อนี้ให้เบิ่งอัลปาก้าก่อนครับ นึกชื่อบ่ออกครับลืมลืม นี่นะครับเนื้ออัลปาก้าครับ สวยงามครับสวยๆงามๆเลยครับ เนื้ออัลปาก้าเดี๋ยวจะเปิดให้เบิ่งจักสี เปิดให้เบิ่งจักจักจักสีองค์เนาะ สวยๆงามๆ ผู้ใด ท่านใดสนใจก็ แอดไลน์มานะครับเนาะแอดไลน์มาสอบถามได้ครับ สำหรับรุ่นนี้ก็บ่ควรพลาดครับเป็นรุ่นที่น่าสะสมอยู่รุ่นหนึ่งครับ ครับงามครับรุ่นนี้ อัลปาก้านะครับเนาะ ใส่เบิ่งงามๆเลยครับ อืม สวยๆงามๆเลยครับ สวยงามมาก หลวงพ่อรวยสุดยอด อืม นี่ครับ สวยๆงามๆเลยครับ บังเงาบ่ นี่ อันนี้เนื้อเนื้ออัลปาก้านะครับเนาะ อัลปาก้าแล้วจึงสิ เงากันนี่เพราะ อัดวิดีโอกลางคืนนะครับเนาะแสงไฟว่าสิ บ่นี่ปานใดนี่ครับ สิมีมืดมุมมุมมืดแหน่จักหน่อยนะครับ ครับ ไม่แกะกล่องนะครับอยู่ในซีลเดิมกล่องเดิมนะครับ หลวงพ่อรวย วัดตะโกนะครับเนาะ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ อีกรุ่นหนึ่งที่น่าสะสมครับ อืมสวยงามมาก ครับ รวยเหลือล้นนะครับ อืมส่องกล้องกลางคืนบ่ค่อยเห็นหุ่ง เนี่ย โคดหมายเลขหยัง ส่องบ่ค่อยเห็นนะ มันเป็นเป็นกลางคืนครับ ห้าเจ็ด ห้าเจ็ดสองสองสามมือจั่งใดนี่แหละครับ อืม เดี๋ยว ห้าเจ็ด เท่าใดเนาะ เอาเข้ามาใกล้ก็บ่ได้มันบ่โฟกัสนะครับ ห้าเจ็ด ห้าเจ็ดสามสาม นะครับ มันต้องหามุมแหน่จักหน่อยครับ เนี่ยหมายเลขโค้ดองค์นี้ก็ห้าเจ็ดสามสามนะครับนะ ห้าเจ็ดสามสามรวยเหลือล้นนะครับ ครับความสวยความงามของเหรียญครับ โค้ด ไก่ จมูกลอยนะครับ จมูกโด่งลอย จมูกสวยงามมากครับ ด้านหลังเหรียญ สวยๆงามๆเลยครับ เนี่ย นี่ครับ แกะให้เบิ่ง สี่เหรียญครับมื้อนี้ มีหลายครับมีหลายเหรียญอยู่ในกล่องแต่บ่ได้แกะนะครับ แกะให้เบิ่งสี่เหรียญก็พอครับ สนใจก็แอดไลน์มานะครับเนาะเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไลน์ไว้ ในใต้ช่องคอมเมนต์นะครับ เนื้ออัลปาก้าเด้อครับเนาะ สวยๆเลยครับ ราคากำลังน่าเล่นน่าหาครับตอนนี้กำลังขึ้นครับ น่าสะสมครับ หลวงพ่อรวย สวยๆงามๆครับ เนื้ออัลปาก้านะครับเนาะนี่ให้เบิ่งวันนี้ก็คือเนื้อ อัลปาก้านะครับ เนี่ย นะครับ สนใจก็แอดไลน์มาสอบถามได้นะครับเนาะ เป็นรุ่นที่น่าสะสมเนาะครับ อีกจักหน่อยนี่ราคาขึ้น ราคาตามรุ่นพี่แน่แน่นอนเลยครับ ออกในมูลออกในนามมูลนิธิมูลนิธิหลวงพ่อรวย รุ่นนี้สุดยอดแล้วครับรุ่นนี้กำลังแรงครับ โอเคนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ ลาไปส่ำนี้นะครับ สนใจก็แอดไลน์มาเด้อครับเด้อ ไปแล้วครับผม สวยๆงามๆเลยครับ <coughs>